ยินดีต้อนรับ ผู้บริหารคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติในการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ข้อมูลพื้นฐานกศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ชื่อสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ที่อยู่เลขที่ 22 ซอย 1 ถนนสวนสน ตำบลประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รหัสไปรษณีย์ 77000 เบอร์โทรศัพท์ 032611762 กศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ กศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มีกศน.ตำบล 8 แห่ง 1. กศน.ตำบลบ่อนอก 2. กศน.ตำบลอ่าวน้อย 3. กศน.เทศบาลตำบลกม. 5 4. กศน.ตำบลเกาะหลัก 5. กศน.เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ 6. กศน.ตำบลคลองวาน 7. กศน.เทศบาลตำบลคลองวาน และ 8. กศน.ตำบลห้วยทราย บุคลากรกศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มีจำนวนทั้งหมด 17 คน นางมณีรัตน์ อัจฉริยะพันธกุล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ นางสุนิตบัวทอง ครูเชี่ยวชาญ นางสาวจิราพรยอดแก้ว ครู นางสาวศรีปัญญาขวักไขว่ ครูอาสาสมัครกศน.นายมนัสโพทอง ครูกศน.ตำบลบ่อนอก นางสาวประภัยพิษกลิ่นสมหวัง ครูกศน.เทศบาลตำบลกม. 5 นางสาวศิวิยาอาจสัญจร ครูกศน.ตำบลอ่าวน้อย นางสาวนพเก้าปีดี ครูกศน.ตำบลเกาะหลัก นางสาวณัฐิกาเสนาเทพ ครูกศน.เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ นางสาวคำนวณหวังเจริญ ครูกศน.ตำบลคลองวาน นางสาวสมิตาโชติดาว ครูกศน.เทศบาลตำบลคลองวาน นายพันลบกันนาค ครูกศน.ตำบลห้วยทราย นางสาวปิยวรรณวรรณเขียว นักจัดการงานทั่วไป นางนงนุชอยู่คำ นักวิชาการศึกษา นางสาวนฤมลแสงจินดาบรรณลักษณ์ นางสาวศรีฤทัยปิยพรไพบูลย์บรรณลักษณ์ และนายอำนาจยอดป้าน คนสวน คณะกรรมการสถานศึกษาประกอบด้วย 1. ดร.สำราญไกรทอง ประธานกรรมการสถานศึกษาด้านการศึกษา 2. นายพรเทพไพจิตร กรรมการสถานศึกษาด้านสาธารณสุข 3. นางมาลีแจ่มแจ้ง กรรมการสถานศึกษาด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม 4. นายศิระต้อยสุวรรณ กรรมการสถานศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสารสนเทศ 5. นางกุหลาบแฝงแก้ว กรรมการสถานศึกษาด้านความมั่นคง 6. นายสนั่นขาวช่วง กรรมการสถานศึกษาด้านการเมืองการปกครอง 7. นายปัญญาเพิ่มลาภ กรรมการสถานศึกษาด้านพัฒนาสังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อม และ 8 นางลั่นทมงุ้ยไก่ กรรมการสถานศึกษาด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น การสรุปผลการดำเนินงานประจำปี 2565 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 1/2565 นักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 1,100 คน เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 74.63 โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 5 หลักสูตร พื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรม 8 แห่ง ผู้จบหลักสูตรจำนวน 171 คน ใช้งบประมาณ 8,510 บาท ประกอบด้วยหลักสูตรการรู้เท่าทันเข้าใจโรคภัยปัจจุบัน หลักสูตรรู้เท่าทันป้องกันภัยใกล้ตัว หลักสูตรสุขอนามัยเพื่อสุขภาพ หลักสูตรการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ไม่ล้ม ไม่ลืม ไม่ซึมเศร้า กินข้าวอร่อย และหลักสูตรพัฒนาศักยภาพและสุขภาวะผู้สูงอายุ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 7 หลักสูตร พื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรม 8 แห่ง ผู้จบหลักสูตรจำนวน 169 คน ใช้งบประมาณ 15,600 บาท ประกอบด้วยหลักสูตรสังคมสุจริตวิถีชีวิตพอเพียง หลักสูตรรู้รักสามัคคีพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย หลักสูตรการกำจัดและป้องกันการเกิดลูกน้ำยุงลาย หลักสูตรการจัดการและส่งเสริมธนาคารปูม้าเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชน หลักสูตรต้นกล้าประชาธิปไตย หลักสูตรการเสริมสร้างสังคมและชุมชนเข้มแข็ง และหลักสูตรการใช้สมุนไพรสร้างเสริมสุขภาพสร้างรายได้ โครงการการจัดการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 7 หลักสูตร พื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรม 8 แห่ง ผู้จบหลักสูตรจำนวน 166 คน ใช้งบประมาณ 24,000 บาท ประกอบด้วยหลักสูตร ปลูกผักข้างบ้านอาหารข้างรั้ว หลักสูตร 1 ครัวเรือน 1 แปลงผัก 1 ถังปลอดสารพิษ หลักสูตรการปลูกพืชผสมผสาน หลักสูตรการปลูกผักสวนครัว เกษตรอินทรีย์ในพื้นที่จำกัด หลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตน หลักสูตรปลูกพืชแบบผสมผสานตามวิถีความพอเพียง และหลักสูตรการปลูกพืชสมุนไพรในกระถางยางรถยนต์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 12 หลักสูตร พื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรม 8 แห่ง ผู้จบหลักสูตรจำนวน 169 คน ใช้งบประมาณ 46,000 บาท โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 8 หลักสูตร พื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรม 8 แห่ง ผู้จบหลักสูตรจำนวน 148 คน ใช้งบประมาณ 118,800 บาท โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 2 หลักสูตร พื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรม 2 แห่ง ผู้จบหลักสูตรจำนวน 41 คน ใช้งบประมาณ 18,900 บาท ประกอบด้วยหลักสูตรการสานเส้นพลาสติก และหลักสูตรการตัดผมชาย โครงการพัฒนาเครือข่ายเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชนในระดับตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน 1 หลักสูตร พื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรม 6 แห่ง ผู้จบหลักสูตรจำนวน 102 คน ใช้งบประมาณ 21,600 บาท งานการศึกษาตามอัธยาศัย ประกอบด้วยโครงการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ และให้บริการศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space 2. โครงการส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล 3. โครงการพัฒนาห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. โครงการพัฒนากศน.ตำบลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนในตำบล 5. โครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ตามโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ มีผู้รับบริการจำนวน 20,307 คน ผลงานดีเด่น Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอนนักศึกษากศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Meet Google Sites และ Google Classroom เป็นสื่อออนไลน์เว็บไซต์ในการจัดการเรียนรู้ที่ต้องการพัฒนานักศึกษาให้มีทักษะความรู้ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนของตนได้ หรือพัฒนาเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ สามารถเป็นหลักฐานหรือร่องรอยในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีกระบวนการคิดในช่วงสถานการณ์โควิด และนวัตกรรมนี้สามารถนำมาใช้เพื่อให้นักศึกษาใช้เวลาว่างในการศึกษาได้ตลอดเวลา ซึ่งได้ทั้งความรู้และการได้ใช้เทคโนโลยี ทั้งยังเป็นการกระตุ้นครูให้สนใจใฝ่รู้สืบเสาะหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนำสิ่งใหม่มาใช้เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผลงานดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศระดับจังหวัด ผลิตภัณฑ์บริการกศน.พรีเมียม น้ำมันไพลสดจากกศน.ตำบลเกาะหลัก ผลงานดีเด่นรางวัลรองชนะเลิศระดับจังหวัด ผลิตภัณฑ์บริการกศน.ตำบลดีเด่น สับปะรดกวนจากกศน.ตำบลบ่อนอก ผลงานดีเด่นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กศน.ตำบล 5D พรีเมียม ระดับจังหวัด ได้แก่กศน.เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2565 มาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประกอบด้วยมาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการประเมินตนเองในภาพรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ 91.24 คะแนน และเมื่อพิจารณาผลการประเมินตนเองตามประเภทการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ในมาตรฐานการศึกษานอกระบบและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับดีเลิศ มีคะแนนรวมเท่ากับ 87.32 คะแนน แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาตรฐานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. ทางสถานศึกษาควรจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านวิชาการที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น 2. ทางสถานศึกษาควรมีการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนต่อสื่อการเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปใช้การพัฒนา หรือจัดหาสื่อการเรียนรู้ให้เป็นไปตามความต้องการ 3. สถานศึกษาควรมีการพัฒนาครูในด้านการทำวิจัยของสถานศึกษาเพื่อนำผลการวิจัยมาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ 89.41 คะแนน แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง ควรมีการส่งเสริมสนับสนุนให้วิทยากรได้รับการพัฒนาศักยภาพ ด้านการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง โดยอาจจะจัดโครงการฝึกอบรมวิทยากร หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานต้นสังกัด หรือนอกสังกัดสำนักงานกศน.เพื่อให้วิทยากรหรือผู้จัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลการประเมินอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีคะแนนรวมเท่ากับ 96.24 คะแนน แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย ควรจัดโครงการการพัฒนาศักยภาพของผู้จัดกิจกรรม การศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยเพิ่มขึ้น ด้านการบริหารจัดการการพัฒนาบุคลากร